จุดกลับรถคลองมหาสวัสดิ์นะครับ ไอตัววัดความสูงกั้นนะครับ ตอนนี้ได้ถูกรถ บรรทุกเกี่ยวล้มขาดอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นฝั่ง ที่วิ่งจากแยกฐานบนมาครับ นะครับ เพิ่มเติมครับ ปรากฏว่า ก็ยังติดครับ ก็ยังติดหน่อยนึงครับ ติดทางด้านขวามือครับนะครับ ยังไปไม่ได้ ในส่วนทางด้านซ้ายนั้นลอดได้แล้วแหละนะครับ ต่อครับต่อครับเฉียวๆแล้วครับเฉียวๆครับลุ้นครับลุ้นครับเอาได้ครับได้ครับได้แล้ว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 ครับผ่านครับผ่านผ่านผ่าน นะครับผ่านแล้วครับผ่านแล้วผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ นะครับ นะครับผ่านแล้วผ่านแล้ว นะครับผ่านแล้ว ยาวไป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  เอาครับยาวไปยาวไปยาวไป ยาวครับยาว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  ยาวครับยาวยาวช้านะครับช้านะยาวครับยาวช้า ยาวครับยาวไปยาวไป ได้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  เอาผ่านครับผ่านได้ผ่านได้ครับผ่านได้ โอ้สำเร็จแล้วครับลุล่วงไปด้วยดีครับ ใช้วิธีการปล่อยลมยางครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ60รายงานนะครับ60รายงาน